สิ่งแรกที่ควรทำนะคะ คือการรักตัวเองค่ะ แต่สิ่งสุดท้ายที่จะทำนะคะ ก็คือการสงสารตัวเองค่ะสองคำนี้ฟังดูแล้วคล้ายกันมากนะคะ แต่จริงๆแล้วความหมายก็แตกต่างกันมากเหมือนกันค่ะ คนละขั้วกันเลยค่ะ เพราะการสงสารตัวเองนะคะ เป็นจุดเริ่มต้นของการรับบทเหยื่อค่ะ รับบทผู้ถูกกระทำเมื่อเรารู้สึกสงสารตัวเองนะคะ ก็มักจะมีข้ออ้างต่างๆ มาสนับสนุนว่าให้ทำในสิ่งที่เราไม่ควรทำให้ไม่ทำในสิ่งที่ควรทำนะคะ แต่ถ้าเป็นการรักตัวเองนะคะ จะเริ่มต้นจากการรู้จักตัวเอง เห็นคุณค่าของตัวเองค่ะ แล้วการกระทำต่างๆ ที่เกิดจากการรักตัวเองนะคะ ก็จะเป็นไปในเชิงบวกค่ะ จะไม่ทำอะไรที่ทำให้เกิดผลในทางไม่ดีที่ทำให้เรารู้สึกสงสารตัวเองในภายหลัง เมื่อเรารักตัวเองเป็นนะคะ รักตัวเองจนเต็มล้นมากพอนะคะ ความรักนี้นะคะก็จะถูกแผ่ออกมาสู่ภายนอก ให้กับคนรอบข้างอย่างเป็นธรรมชาติ โดยอัตโนมัติ อย่าลืมเริ่มต้นที่รักตัวเองก่อนนะคะ